จากนั้นเรามาเปลี่ยนหัวนะฮะ อันนี้คือหัวที่เอาไว้ดูด เตียงนะฮะ เอาไว้ดูดเตียงนะฮะ แล้วก็หมอนนะครับ เราเปลี่ยนเป็น เอาหัวนี้ออกนะครับ ดึงตรงๆนะฮะ อืม ออกแล้วฮะแข็ง ใส่อันนี้นะฮะ ใส่กับท่อนี้นะฮะ เราคราวนี้เราใช้มาดูดพื้นนะครับ เอาละครับเริ่มเลยครับ แล้วก็เปิดเปิดสวิตช์นะครับ ฝุ่นเยอะมากครับที่ห้องฮะ เดี๋ยวเลื่อนก่อน เออฝุ่นหนักเว้ย ห้องสะอาดขึ้นเยอะเลยครับ โอ้สกปรกมากเลย ไม่ดูดทุกวันครับไม่ดูดแล้วแบบฝุ่นเยอะฮะท่านผู้ชม เออโอ้ย เสร็จทันทีครับท่านผู้ชมเสร็จทันที อ่ะปิดเครื่องครับ